แล้วก็ EP หน้าๆเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการทำโปรไฟล์หรือพูดเลยดีอ่ะพูดเลยก็ได้ครับ ไม่ลายังไม่ลา โปรไฟล์คืออะไร โปรไฟล์คือสิ่งที่จะเป็นปราการด่านแรกนะครับ ที่จะทำให้คุณเนี่ยได้งานนะ การที่จะทำให้คุณได้งานนะครับ มันมาจากหลายสิ่งหลายๆอย่างนะครับ อย่างแรกคือรูปที่คุณจะต้องดูดีไว้ก่อน สมมติว่าสมมตินะ พี่แผนถ่ายรูปแบบอย่างนี้ ปุ๊บ นะ กับหลายๆคนที่ ทุกคนเคยเห็นคุณผู้ชมเคยเห็นนะฮะคือถ่ายรูปเป็นในสตูดิโอ background สีเรียบโพสท่าเป็นทางการเป๊ะๆนะครับที่ไม่ใช่รูปเซลฟี่เป็นพี่แผนจะเลือกอย่างหลังนะครับที่มันเป็นทางการกว่าเพราะว่า แค่โปรไฟล์ของคุณเนี่ยรูปโปรไฟล์ของคุณอ่ะคุณยังลงทุนทำไม่ได้นะครับแล้วงานของเราเนี่ยลงทุนเป็นแสนๆนะครับหรือหลักหมื่นหลักพันหรือหลักร้อยก็ตามแต่มันมีมูลค่า ถ้าเจอคนที่ไม่ตั้งใจขนาดนี้นะครับแค่โปรไฟล์ตัวเองยังทำให้ดีไม่ได้งานที่คุณจะรับผิดชอบออกมามันก็ย่อมที่จะได้ไม่ดีตามสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณเป็นนะครับ อย่างต่อไป ต่อ จะเป็นเรื่องของ โปรไฟล์รูปถ่ายน่าจะประมาณนี้เดี๋ยวส่งให้ดูทักทายเข้ามาแล้วกันเดี๋ยวส่งรูปให้ดูนะครับอย่างที่สองนะครับเป็นเรื่องของโปรไฟล์คือประวัติของเราที่พี่แผนเล่าไป EP 1นะครับคือโปรไฟล์ตัวนี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกความสามารถของเรานะครับยิ่งเรามีโปรไฟล์ดีโปรไฟล์เยอะนะครับมันก็ยิ่งจะทำให้เรามีโอกาสในด้านนั้นๆเข้ามาเพิ่มมากขึ้นการทำโปรไฟล์ไม่ใช่แค่การพิมพ์ว่าเราทำอะไรยังไงบ้างนะครับแต่คุณควรที่จะต้องมีแนบลิงก์ผลงานด้วยนะครับในปัจจุบันนะครับตัดต่อกันได้เยอะนะครับโดยใช้แอป คาย อะไรสักอย่าง KineMaster หรือว่า Viva Video หรือแอปตัดต่อต่างๆเนี่ยถ้า นะครับถ้าเรามีเจอคลิปของเรานะครับเราจดไว้ว่าเอ้ยละครตอนนี้ on air เมื่อไหร่ตอนที่เท่าไหร่นะครับเราก็รอ คลิป เสร็จปุ๊บพอมัน on air มาใน YouTube ในโซเชียลปุ๊บเนี่ยเราก็ไปโหลดมา on air มาใน Facebook เราก็ไปเอาลิงก์มาเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปโหลดในเว็บโหลดวิดีโอจาก Facebook โหลดวิดีโอจาก YouTube ด้วยเว็บจะโหลดวิดีโอจาก YouTube นะครับโหลดมาเสร็จปุ๊บเราก็มาตัดในโปรแกรมนะครับเราก็จะได้โปรไฟล์ตรงนั้นนั้นๆในบทของเราที่เห็นเราเนี่ยเอามารวมอยู่ใน portfolio ของเราง่ายไหม ไม่ยากครับเดี๋ยวในนี้ก็จะมีเดี๋ยวมีสอนเหมือนกัน พอเราทำโปรไฟล์ list โปรไฟล์ก็จะระบุตั้งแต่นะครับชื่อจริงชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอายุส่วนสูงน้ำหนักสัดส่วนแต่จะบอกว่าความจริงอายุก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในการระบุนะครับที่จะต้องระบุแต่ว่าบางทีเนี่ยหน้าเราดูเด็กอะหน้าเราดูอ่อนเยาว์หน้าเราไม่ได้ดูแก่เราก็สามารถที่จะแบบ ถ้าไม่มีแผนนะ มันไม่ถูกไม่ควรอะแต่พี่แผนไม่ค่อยใส่อายุเพราะว่าบางทีพี่แผนแก่ได้บางทีเด็กได้ นะบางทีเกาหลีได้ เห็นไหมบางทีเนี่ย ทำให้มันดูเด็กๆทำให้ดู ผมตั้งๆดูเท่ๆได้ ถ้าเราเซ็ตผมก็จะเป็นอีกแบบเราตัดผมสั้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งหรือว่าเราแต่งตัวเป็นคุณหมอเราก็ใส่แว่น ใช่ไหมอ่ะมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งผมมองว่าอายุอะ ให้ casting นะครับให้โปรดิวเซอร์หรือว่าให้ผู้กำกับอ่ะเขาดูรูปเราดีกว่าว่าเราเนี่ย มันเหมาะไหมกับบทที่เราส่งไป แต่เราจะต้องรู้ตัวเราเองด้วยว่าอายุของเราประมาณเนี้ยเราจะบวกเราจะลบเนี่ยได้แค่ไหนเพราะว่าในปัจจุบันนะอย่างเช่น เขาต้องการแม่อายุ40แต่ว่าบางคนหน้าเด็กเด็กผู้หญิงเดี๋ยวนี้หน้าเด็กเด็กคือนะเหมือน28 29นะเหมือน30เองอะ เคยเห็นใช่ไหมอันนี้พี่แผนพูดถูกใช่ป่ะ บางคนนะเด็กแต่ว่าบางคนเนี่ยอย่างพี่แผนเนี่ยดูดินะ ถ้าบอกต้องการคนอายุ40อะก็สามารถเป็นได้นะ ประมาณนั้นคือเรื่องของโปรไฟล์ก็ประมาณเนี้ยแล้วก็อายุส่วนสูงน้ำหนักสัดส่วน การศึกษาคงไม่ต้องหรือจะลงไปก็แล้วแต่ครับไม่ได้มีผลอะไรเท่าไหร่นะครับอายุส่วนสูงการศึกษาความสามารถพิเศษทักษะพิเศษนะครับแล้วก็ผลงานครับ ไล่นะครับ list ดูว่าอะไรมันเด่นที่สุดเอาขึ้นมาต้นๆ list แสดงละครเรื่องนั้นเรื่องนี้ทางช่อง7ช่อง3ช่อง7ช่อง5ช่องไทย PBS ช่อง8ช่องอะไรก็ตามแต่ระบุไปเลยตัวต่อตัวใช่ไหมเสร็จปุ๊บแล้วก็ ผลงานไล่ไล่ไล่เรียงมาให้ยาวแนบลิงก์ไปเลยแนบลิงก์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  แค่นั้นครับสองอย่างรูปถ่ายกับโปรไฟล์เสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวนี้นะครับสิ่งที่จะทำโปรไฟล์นะฮะ จะมีการขอ comp card comp card คืออะไร comp card คือการที่เรานำรูปนะครับมาจัดเรียงอยู่ในแถบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมอะไรก็ตามแต่แล้วแต่เราจะตัดแต่พี่แผนแนะนำว่าควรจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นแนว wide screen แบบนี้แหละ รูปที่หนึ่งครับเป็นรูปอยู่จุดตัดเก้าช่องช่องนี้ เป็นรูปครึ่งตัวนะครับอยู่ช่องนี้เลยแล้วก็ไปทางนี้นะอันนี้ประมาณนี้ปุ๊บเป็นรูปครึ่งตัวนะครับแล้วรูปที่2 3 4เดี๋ยวนะ1ไอ้รูปเนี้ยรูปนี้ยังไม่นับ1 2 3 4 4 5 6 6รูปใช้6รูป แล้วก็รูปอีกรูปเมนหลักตรงนี้อีก1รูปนะครับเป็นรูปที่7นะครับใช้ทั้งหมด7รูปพยายามยืนพื้นไว้เพราะว่ามันจะทำให้ comp card เดียวเราสามารถบรรจุ character ของเราเข้าไปได้นะครับอย่างเช่นรูปแรกรูปนี้อาจจะเป็นรูปในสตูแบบ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวที่สุดดูดีที่สุดเห็นแล้วปุ๊บเป๊ะปังที่สุดที่ไม่ใช่รูปเซลฟี่ ที่ไม่ใช่รูปแสงสีเป็นเพี้ยแสงสีเป็นเพี้ยคืออย่างเช่นพี่แผนแสงสีเนี้ย ผิวสีนี้เสร็จปุ๊บ ผิวกันสีนี้แทนเห็นปะอันนี้ผิวสีหนึ่งอันนี้ มือเนี่ยผิวสีหนึ่งคือพยายามให้มันเป็นสีธรรมชาติเอาไว้ก่อน background เรียบๆที่ไม่ใช่ว่าเซลฟี่มาเสร็จปุ๊บมีอะไรติดอยู่ก็ไม่รู้ข้างหลังเนี่ยมีกระเป๋าแมวมีอะไรเงี้ยมีแมวติดอยู่ คือซึ่งมันไม่ได้คุณภาพอ่ะโอ้ขอโทษนะกล้องสั่นพอดีที่วางโทรศัพท์มันเป็นตัวโยกอ่ะ1 2 3นะครับ3รูปเนี้ย3รูปบนเป็นรูปในสตู3รูปล่างเป็นรูปถ่ายแบบถ่ายแฟชั่นเท่ๆแต่ว่าไม่ควรเอารูปที่เราเซลฟี่ในกองงานหรือในอะไรพวกเนี้ยมาส่งงานแต่ถ้าคุณอยากจะส่งนะครับคุณทำ comp card แบบนี้มาอีกแผ่นหนึ่งที่เป็นรูปรวมผลงานคุณถ่ายเซลฟี่กับณเดชน์ถ่ายเซลฟี่กับอะไรเงี้ยถ้าบอกว่า คุณเซลฟี่กับณเดชน์มันยิ่งทำให้คนที่ดูเนี่ยยิ่งหมั่นไส้คุณ ใช่ไหมเพราะว่าเหมือนกับคุณอวดอ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ควร แต่ถ้าถ่ายในกองถ่ายแบบให้เพื่อนถ่ายเงี้ยในกองถ่ายมาว่าคุณกำลัง acting อย่างนี้อยู่มีรูปกล้องรูปอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนว่ามันโอเคนะ เพราะมันคือบรรยากาศไงให้เห็นว่าเฮ้ยคุณมีตัวตนอยู่ในนั้นจริงๆนอกจากที่จะมีแค่ลิงก์อ่ะจริงไหม ก็ประมาณนี้แล้วก็ทำแบบ comp card แล้วก็ระบุนะครับเป็นแถบ อันนี้มีรูปนะรูปใหญ่หนึ่งรูปอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็2 3 4แล้วก็แถบ ตีแถบดำตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้ เนี่ยถึงตรงเนี้ย ตีแถบดำออกมานะครับระบุ ชื่อนะครับของเราส่วนสูงน้ำหนักสัดส่วน นะครับส่วนสูงน้ำหนักสัดส่วน ข้อมูลที่เราจะแยกได้สัดส่วนก็คือใส่เป็นตัวย่ออ่ะ อกเอวอกเอวสะโพกคือที่ไม่ใช่34 24 35อย่างเงี้ยมันจะทำให้ไอ้ข้อมูลตรงนี้มันดูน้อยลงใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ใส่ไปเลย สัดส่วนตึ๊ดๆหรือว่าจะใส่สัดส่วน34 24 35เสร็จปุ๊บข้างล่างตรงเนี้ย ระบุเป็นผลงานของเราว่าเราผ่านผลงานอะไรมาเด่นๆขึ้นมา ใช่ไหมผลงานเด่นๆช่อง3ช่อง5ช่อง7คือผ่านผลงานละครอะไรมาบ้างตึ๊ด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 นะ ใช่ครับอันนี้คือ comp card ถ้าใครอยากรู้เรื่อง comp card ก็ทักทายเข้ามาในกลุ่มก็ได้นะครับเดี๋ยวจะ มีรีวิวนะครับคลิปหน้าอาจจะทำรีวิวนะครับแบบเป๊ะๆคือผ่านการตัดต่อเนี่ยเอามา insert ให้ดูว่า ตัวเวลาตัวอย่างตัวนี้ครับมันทำยังไงใน comp card แล้วก็โปรไฟล์นะคุณอาจจะพิมพ์ใน Word ตกแต่งให้สวยเสร็จปุ๊บแล้วคุณก็ capture แชะออกมาเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็น หน้าโปรไฟล์ของคุณนะสวยๆนะครับส่งเป็นรูปที่ไม่ต้องส่งเป็นข้อความง่ายไหมแล้วเราก็สร้างอัลบั้มในโทรศัพท์มือถือของเราเวลาเราแนบส่งไปเราก็จะอาจจะแนบ comp card สัก3อันแล้วก็โปรไฟล์ของเราระบุโปรไฟล์ตรงนี้อีกอันหนึ่งแต่ว่าข้อจำกัดของตัวการ capture คือมันไม่สามารถกดลิงก์ได้ อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดนิดหนึ่งนะครับในการ capture นะครับก็ส่งเป็นข้อความเหมือนเดิมก็ได้ประมาณนี้ครับในเรื่องของการเป็นนักแสดง ในเรื่องของการทำโปรไฟล์นะครับอยากรู้อะไรอยากทำอะไรนะครับถามเข้ามาครับก็ คือโดยปกติแล้วพี่แผนก็จะมีถ่ายรูปโปรไฟล์เหล่านี้ให้กับนักเรียนการแสดงของพี่แผนให้กับตัวนักเรียนพิธีกร แล้วก็คนที่สนใจเข้ามาถ่ายโปรไฟล์อยู่แล้วนะครับยังไงก็ลองติดตามดูเรื่อยๆครับเพราะว่านานๆทีจะเปิดครับเพราะว่าไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายแบบ 2,000 3,000 ไงคิดกันอยู่หัวหนึ่งแค่500 600 700 800คือแล้วแต่จำนวนคนอ่ะคือคิดถูกแต่มันก็เลยต้องรอเป็นรอบๆรอบๆคือรอหนึ่งอ่ะรอพี่แผนว่างนะครับสองเนี่ยรอนัดรวมกลุ่มกันเสร็จปุ๊บก็นัดเข้ามาถ่ายกันก็เป็นสตูดิโอ background ขาวนะครับ คิดค่าใช้จ่ายเพื่อให้ทุกคนเนี่ยไปต่อยอดได้ คือเอาง่ายๆคุณถ่าย 500 3 เดือนคุณมาอัปเดตโปรไฟล์ทีหนึ่งคุณจะหารายได้ไม่ได้เฉลี่ยแค่ 500นะครับใน 3 เดือน ที่ต้องอัปเดตโปรไฟล์ทุก 3 เดือนคือเพราะว่าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปของเราเรื่อยๆนะครับมันอาจจะส่งผลกับงานที่คุณจะรับ นะครับหรือว่าส่งผลเวลาคุณส่งงานไปปุ๊บมันไม่เหมือนกับตัวจริงของคุณเนี่ยคุณอาจจะถูกไล่กลับบ้านได้นะครับ เมื่อไปเห็นตัวจริงนะครับ ไม่เหมือนกับในรูปนั่นเองนะครับ ยังไงนะครับวันนี้ก็ฝากไว้นะครับ จงเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำนะครับ จงเชื่อมั่นในความฝันของคุณ จงเชื่อมั่นในหัวใจของคุณ จงเชื่อมั่นในจิตวิญญาณของคุณแล้วเริ่มต้นลงมือทำมันนะครับ ไม่มีคำว่าทำไม่ได้หากคุณเริ่มต้นที่จะลงมือทำในสิ่งที่คุณฝันไว้ครับ If you can do it ถ้าคุณฝันได้คุณย่อมทำได้นะครับ สวัสดีครับ